ที่ท่านั่งเมื่อกี้ก็ทำไปแล้วรอบเนี่ยให้นักมวยเมื่อกี้เห็นไหม ออกแรงสู้ๆอืมออกแรงสู้ๆอ่ะไปสบาย เราเป็นนักมวยอ่ะ ต่อยแต่ละไฟเราต้องเจ็บตัวกันเราถึงต้องซ้อมต้องฝึกโอ้โห ฝึกมากๆนะเราลองดูพี่อะไรนะ อัศวินทสันปะตองอ่ะตีสามตีสี่ตื่นมาวิ่ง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  โหปีหนึ่งมีสักสองสามยกสี่ห้ายกสี่ห้าไฟหรือว่าอะไรกว่าจะได้เงินมาโหต้องซ้อมต้องอะไรเยอะแต่เป็นหมอนวดเราเนี่ยถ้าเราฝึกเป็นละ เราไม่ต้องห่วงเราเราเป็นในตัวแล้วปุ๊บเนี่ยเป็นก็คือเป็นละนะเราทำเป็นปุ๊บเนี่ยเราไปไหนอ่ะมันติดตัวเราเราไม่ต้องไปซ้อมไปอะไรละไม่ต้องเหนื่อยละเราแค่ซ้อมช่วงเนี้ย สามปีเจ็ดปีนะที่เราเรียนอยู่เนี่ยแค่พอละนะอ่าไปสบายอย่าเก่งอย่าเก่งก้มหัวหน่อยหนึ่งเห็นไหม เห็นไหมอ่าอย่าเก่งอึ๊บ อ่าเห็นไหมอ่าอย่าเก่ง อ่าอย่าเก่ง อึ๊บอ่ามือประสานที่คอ มือประสานที่คอ อืมอ่าเอ็นลงข้างล่าง น้องหงายเลยอึ๊บอ่า โอ้โห อืม อืมไปข้างหน้าหน่อย อ่าเก่งอึ๊บเห็นไหม เออลั่นไปหมดเลย อ่านั่งขัดสมาธิ อืมเห็นไหมอืม อย่าเก่งอึ๊บ เห็นไหมแค่นี้อ่าไม่มีอะไรเลย ง่ายนิดเดียวเห็นไหม อ่าอย่าเก่งอึ๊บ อ่าเห็นไหมอ่าปลายเท้าไปด้านหลัง อ่ะเกา เอ็นมาข้างหลังอ้าปาก เห็นไหม อ่ะเสร็จแล้ว ง่ายไม่ง่าย เฮ้ยเสียงเบาจะอะไรง่ายไม่ง่าย เออ